สวัสดีจ้า สวัสดี สู่คู่สู่คน มื้อนี้อ่ามีเคล็ดลับ ดีๆ มาบอกเพื่อนๆอ่าสูตร สูตรเฮ็ดให้บ้านของเฮา มีกลิ่นหอมสดชื่น อยู่ตลอดวัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ว่ายายนิ่มมีเคล็ดลับอีหยังมาฝาก
นี่อันนี้คือพระเอกของเรา ก็คือมะกรูดนั่นเอง ให้เพื่อนๆเอาหั่นครึ่งหนึ่งเลย เอาเม็ดเอาอีหยังออกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็บีบบีบให้น้ำมันแตกให้จักหน่อย อันนี้ก็สิเหี่ยวจักหน่อยน้ำก็ยายแล้ว หาของหาภาชนะมาใส่ยังก็ได้โอ้ของยังนิ่มหรูหรา เป็นนั่นทองเลย ขันทองเลย เสร็จแล้วก็เพื่อนๆเอาเกลือมาห้อย ห้อยจักหน่อย แล้วเราก็สิเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่เนาะกินที่เราชอบนั่นแหละ นี่เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่ นี่นี่ก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็ไปวางตามมุมที่เราต้องการนี่ก็มาว่างไว้ในห้องน้ำ ห้องน้ำจะได้หอมสดชื่น
แค่นี้บ้านเฮาก็มีกลิ่นหอมสดชื่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนเบิ่งกันมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปมา หายายนิ่มได้เด้อจ้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า